เปลี่ยนชิวหน้า pcx 160 cc ปี 2025 ตอนแรกก็เตรียมไขควงแฉก ไขน็อต2ตัวกับที่ฝาประกบ จะอยู่เหนือไฟหน้ารถขึ้นไปนิดนึงครับ ไขออกมา2ตัวเสร็จก็ค่อยๆตบฝาประกบออกมาครับ ระวังไฟหน้าถลอกนะครับ ปึ๊กหลุดออกมาแล้วครับ เตรียมบล็อกเบอร์10หรือประแจปากตายเบอร์10ก็ได้นะครับ หกเหลี่ยมเบอร์6ไขน็อต หกเหลี่ยม2ตัว น็อตเบอร์10 2ตัว ดึงฝา เดิมออกมา ใส่ฝาใหม่เข้าไป ชิวตัวใหม่เป็นชิวแต่งนะครับ สวยงามทีเดียว ใส่เข้าไปก็ไม่ยากครับไขน็อต2ตัวเหมือนเดิมหกเหลี่ยม2ตัวเบอร์10 2ตัวประกบเข้าไป วิธีใส่ฝาประกบก็ดูล็อกดีๆนะครับทั้งสองฝั่ง ถ้าดันตรงก็ไม่มีอะไรยากครับดันค่อยๆดันขึ้น เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ใส่น็อต ล็อก ฝาประกบกลับเข้าไป2ชิ้น2ตัวเหมือนเดิม เป็นอันจบขั้นตอนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ